การคาดการณ์สถานการณ์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงโดยเฉพาะการเดินทางของพี่น้องประชาชน ทั้งการเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนรวมไปถึงการเดินทางกลับภูมิลำเนาของท่าอากาศยานนะคะ ล่าสุดได้มีการคาดการณ์นะคะว่าเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะคะจะมีประชาชนเดินทางใน หก ท่าอากาศยานนะคะทั่วประเทศเกินเป้ากว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่า AOT นะคะมีการเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ค่ะ โดยคาดการณ์ว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางผ่านท่าอากาศยานทั้ง หก แห่งนะคะของ AOT เนี่ยกว่า สองจุดสามเจ็ด ล้านคน หรือเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ขณะเดียวกันได้มีการจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะพร้อมเจ้าหน้าที่ไว้คอยให้บริการ และก็มีการฝากแนะนำให้ประชาชนนะคะมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะสวัสดี by AOT เพื่อตรวจสอบข้อมูลและก็สถานะของจุดบริการต่างๆ วางแผนการเดินทาง โดยล่าสุดท่าอากาศยานไทยนะคะได้ประมาณการเรื่องของปริมาณการจราจรทางอากาศ ระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ ณ ท่าอากาศยานทั้ง หก แห่งของบริษัทท่าอากาศยานไทยได้แก่ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ท่าอากาศยานภูเก็ต และท่าอากาศยานหาดใหญ่จะมีเที่ยวบินรวมประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบ เที่ยวบิน เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แบ่งเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เที่ยวบิน เพิ่มขึ้นประมาณ สองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเที่ยวบินภายในประเทศนะคะ ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เที่ยวบิน เพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ โดยคาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการนะคะ ประมาณ สองจุดสามเจ็ด ล้านคน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นผู้โดยสารนะคะที่เดินทางระหว่างประเทศประมาณ หนึ่งจุดสามเจ็ด ล้านคน และผู้โดยสารภายในประเทศประมาณ หนึ่ง ล้านคน โดยเมื่อเทียบกับปริมาณการจราจรทางอากาศนะคะ ช่วงสงกรานต์กับปริมาณการจราจรทางอากาศที่เกิดขึ้นจริง ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะว่าปริมาณเที่ยวบินและผู้โดยสารยังคงติดลบค่ะ โดยเที่ยวบินรวมลดลงนะคะ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ เที่ยวบิน และเที่ยวบินระหว่างประเทศลดลงประมาณ ยี่สิบจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีจำนวน เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ เที่ยวบิน ส่วนเที่ยวบินภายในประเทศนะคะ ก็มีจำนวนที่ลดลงเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เช่นเดียวกัน โดยลดลงประมาณ สิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขณะที่ประมาณการผู้โดยสารนะคะ โดยรวมก็ลดลงประมาณ สิบเจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีจำนวน สองจุดแปดเจ็ด ล้านคน โดยผู้โดยสารระหว่างประเทศนะคะ ลดลงประมาณ ยี่สิบจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีจำนวน หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านคน และผู้โดยสารภายในประเทศลดลงประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านคน ด้านการเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางของผู้โดยสารนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์คาดว่าจะมีผู้ใช้บริการจำนวนมากท่าอากาศยานไทยจึงได้มีการแนะนำนะคะเรื่องของการอำนวยความสะดวกและการทำให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นโดยแนะนำให้มีการโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าสวัสดี by AOT นะคะโดยแอปนี้จะสามารถตรวจสอบข้อมูลสถานะเที่ยวบินรวมถึงตรวจสอบระยะเวลาการรอคิวณจุดเช็คอินจุดตรวจความปลอดภัยและก็จุดตรวจคนเข้าเมืองตลอดจนตรวจสถานะของกระเป๋าเดินทางบอกตำแหน่งและก็จำนวนห้องน้ำที่พร้อมให้บริการภายในอาคารผู้โดยสารรวมถึงจำนวนช่องจอดรถที่ว่างสำหรับผู้โดยสารที่จะเดินทางโดยรถสาธารณะสามารถจอดแท็กซี่นะคะแล้วก็ค้นหาข้อมูลรถสาธารณะที่จะใช้บริการได้ นอกจากนี้นะคะทางด้านของ AOT หรือว่าท่าอากาศยานไทยยังได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องนะคะสำหรับเช็คอินและก็โหลดกระเป๋าสัมภาระแบบอัตโนมัติโดยจะติดตั้งที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิซึ่งจะเป็นทางเลือกให้กับผู้โดยสารไม่ต้องมารอคิวนะคะเข้าแถวโดยสามารถเข้าใช้บริการเคาน์เตอร์ต่างๆและยังสามารถเช็คอินโหลดกระเป๋าสัมภาระล่วงหน้าได้ประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางในส่วนของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้มีการปรับปรุงนะคะการให้บริการเพิ่มเติมโดยได้ติดตั้งระบบส่งคืนถาดใส่สัมภาระอัตโนมัติณจุดตรวจค้นผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศโดยตอนนี้ได้ดำเนินการติดตั้งแล้วเสร็จจำนวน สี่ จุดนะคะซึ่งระบบดังกล่าวนอกจากจะช่วยแก้ปัญหาความคับคั่งในการรอต่อคิวตรวจกระเป๋าและสัมภาระแล้วเนี่ยก็ยังมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียและก็เชื้อไวรัสด้วย ยู วี Light ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และในระหว่างที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะได้มีการดำเนินการตามแผนติดตั้งนะคะของระบบ เอ อาร์ ที เอส ที่เหลืออีก สิบห้า จุดได้มีการเปิดใช้งานจุดตรวจค้นผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศชั่วคราวบริเวณท้ายเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะบริเวณแถว ดับเบิลยู ค่ะพร้อมทั้งสนับสนุนพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่บริเวณจุดตรวจค้นชั่วคราวเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกนะคะให้กับผู้โดยสารนอกจากนี้ท่าอากาศยานไทยบอกว่าได้มีการประกาศยกเว้นค่าบริการที่จอดรถณลานจอดรถระยะยาวโซน ซี ตั้งแต่เวลาหลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบสอง เมษายนจนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด เมษายนพร้อมกับการจัดรถชัตเทิลบัสนะคะให้บริการรับส่งผู้โดยสารทุกๆ สิบห้า นาทีฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่ออำนวยความสะดวกด้วย ทั้งนี้นะคะ AOT หรือว่าท่าอากาศยานไทยบอกว่าได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเตรียมพร้อมนะคะดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะทั้งการอำนวยความสะดวกและก็การรักษาความปลอดภัยในช่วงสงกรานต์พร้อมกับจัดตั้งศูนย์ประสานงานหรือศูนย์ร่วมรักษาความปลอดภัยในสนามบินจะมีพนักงานผู้บริหารรวมถึงตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆนะคะประจำศูนย์ตลอดเทศกาลสงกรานต์นี้ทั้ง หก แห่งของท่าอากาศยานไทยอย่างไรก็ตามในช่วงสงกรานต์นี้นะคะทางท่าอากาศยานไทยก็ยังคงเน้นย้ำค่ะว่าประชาชนที่จะเดินทางให้เผื่อเวลาในการเดินทางล่วงหน้า สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะเพื่อป้องกันนะคะการตกเครื่องรวมไปถึงค่ะให้ตรวจสอบข้อมูลสถานะเที่ยวบิน ระยะเวลาในการรอบริเวณจุดต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่าลืมโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าสวัสดี by AOT เพื่อจะได้เช็คข้อมูลต่างๆนะคะ ก่อนการเดินทางป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ